Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Close.
คำเตือน <coughs> คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเข้าใจไหม ควรใช้ลูกตาในการรับชมนะครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกพ่อเมียวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับแอบเสียบครับผมก็อยู่กับค่ายแอบเสียบครับผม <laughs> ค่ายอหย่างว่าแอบเสียบวันนี้ <laughs> มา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 ก็มาที่ทุนที่หนึ่งพันนะครับก็จะมาเล่นเกม ล่าพญาแมวนะครับก็ล่าโบนัสต่อครับผมคือ สองวันที่ผ่านมาไม่เข้าเลยครับผม มันเป็นยังไงนะครับมันทำไมเข้ายากจังเนาะ <laughs> ก็จะมาล่าโบนัสต่อนะครับ มันคือเขายากเขาซาเทีเดี๋ยวนี้เฮือนโบนัสเกมไหนก็ได้นะครับเต็มเคียงครับผมก็เบาได้ก็เบานะครับเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> ก็ดูผมเล่นอย่างเดียวก็พอแล้วนะพี่น้องนะดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เนี่ยโบนัสมันมาบ่อยนะครับ คือโบนัสมันมาบ่อยนะครับเคยสงสัยไหมโบนัสมาบ่อยนะครับแต่ไม่เข้าให้เราครับมาสองตัวบ่อยมากครับผมเดี๋ยวนี้เนาะ สังเกตดูได้นะครับ เวลาเรากดไปนะครับคือโบนัสมาบ่อยมากครับผม โอเคไปกันต่อเนาะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ก็ใส่ที่ bet ร้อยห้าสิบยาวๆแล้วนะครับช่องนี้ก็ใส่ bet หนักตลอดนะครับ <laughs> โอเค แต่ถ้าจะดูพวกทุนน้อยๆนะครับก็มี V V สอง V สาม นะครับมีทุนน้อยๆนะครับทุนห้าร้อย สองร้อย สามร้อยอะไรประมาณนี้มีครับผม แต่ถ้าดูทุนหนาก็นี่เลยนะครับผมละสี่ห้าหกพ่อแมวนะครับผม <laughs> เนี่ยโบนัสมันมาบ่อยนะครับสองตัวคือมันมาบ่อยมากครับผม เนี่ยโบนัสมันมาบ่อยนะครับแต่ไม่เข้า โอ้ดูดิโบนัสมาเกือบทุกตาครับผมดูดิมาอีกแล้วนะครับ มันมาขวางลายเรานะครับ ก็เรียกว่ามาขวางก้างขวางคอนั่นแหละครับพี่น้องเออตามภาษาบ้านเฮาเนาะวัวดิ โอเคก็จะเบิดดากแล้วจังหวะนี้ดอกสุดท้ายว่ายังไงเอ้ยได้อยู่ครับผมมามาองุ่นองุ่นสามองุ่นสามแบบนี้ก็เต็มเคียงครับผมสวยงาม เอามีตัวครับจังสี่ครับพี่น้องเอาเต็มเคียงอีกครับผม หอยหอยหอยสาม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 แบบนี้ก็เต็มเคียงอีกครับผม เอาห้าสปินมาแล้วครับพี่น้องเต็มเคียงอีกครับผม เอาสิบสิบสิบ free spin ก็เต็มเคียงอีกครับผม โบนัสบ่ต้องสนะ ครับมันเขายากไรอ่ะผมบอกเลยนะครับโบนัสถ้าเขายากหลายบ่ต้องเอามาก็ได้นะครับเอาออกไปไกลๆเลยนะครับคือแบบว่ามาก็ได้แต่ฝาหอยฝาหอยแมันบ่พี่น้องนะ โอเคเข้าฟรี free spin ที่ bet ร้อยห้าสิบนะครับมันจะกระจุกกระจายขนาดไหนนะครับอืม มายังไงข่อยก็เลือกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยคือข่อยเซาแล้วล่ะครับพี่น้อง คือเกือบเบิดดากนะครับคือเหลืออยู่เจ็ดสิบสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้ก็คือแบบกั้นใจกดไปเลยนะครับถ้าหมดก็หมดนะครับ แต่มันเข้าสิบ free spin อย่างนี้ก็เต็มเคียงครับผม บ่รู้ว่าข่อยเอาเสียงเอฟเฟกต์เพลงมาใส่ด้วยมันจะเข้ากับ สไตล์ข่อยบ่ลองคอมเมนต์บอกข่อยเนี่ยเด้อว่าข่อยเนี่ยมันเข้ากับสไตล์นี้บ่ <coughs> ก็มีคนเคยบอกข่อยตั้งแต่สมัยนู้นนะครับคือแบบ มันคือลิเกกับหมอลำนะครับคือมันไปกันบ่ได้นะครับผม <laughs> ประมาณนั้นเนาะเออได้อยู่ครับผมไหลเป็นน้ำมานะครับโอเคสองพันห้าร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เหลือหก free spin พูดล่ะนะครับ <laughs> คือผมเล่นมา สองวันที่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับไม่เจอโบนัสเลยนะครับคือไม่เข้าโบนัสเลยนะครับคือโบนัสมาบ่อยมากแต่ไม่เข้าโบนัสครับผม เอาได้อยู่ครับผมหอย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 สามครับผมหอยช่องสามเต็มเคียงเสียวไว้ไหมสิครับพี่น้อง องุ่นสามครับผม ขิงปลาทูมาเทียนจ้อยนะครับ ก็ รู้แล้วนะสาเหตุเป็นอย่างข่อยคือบ่ไปเล่นในแอปจักเทื่อนะครับเพราะมันบ่แม่นสไตล์ข่อยนะครับ ถึงมาใส่เบ็ดสูงได้ก็จริงนะครับแต่ข่อยก็เบิดดากได้คือกันนะครับ <laughs> ข่อยเล่นประมาณนี้แหละครับข่อยเสียน ข่อยเสียนระดับนี้นะครับข่อยบ่ได้เสียนระดับขั้นสูงนะครับ ข่อยเสียนระดับนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับมารอบสุดท้ายว่ายังไง เงียบจ้อยครับผมโอเคก็จบไปที่ สามพัน เป๊ะเลยนะครับโอเค ก็ทุนเรามาที่ หนึ่งพัน นะครับก็บ่ไปต่อดอกครับพี่น้องเอ้ยก็ได้ฮอด สองพัน นะครับหนีก่อนมันจะดูดขึ้นนะครับ ถ้าหลีดไปต่อดิโดนแน่ๆครับผม <laughs> โอเคได้ละก็แยกย้ายกันเนาะพี่น้องเนาะไป้าป้าป้า